อีกนิดหนึ่งน้องจะขายของนะครับให้ แต่ละวัยเนี่ยแตกต่างกัน เวลาเราเป็นนักขายเนี่ยวัยเด็กชอบสนุกสนานนะครับชอบปัญหาอะไรเลยใช่ไหมอย่างลูกที่อย่างหลานที่บ้านเนี่ยมาแล้วนะนะปลาอะไรเนี่ยเล็กที่สุดในโลกเราก็บอกปลาอะไรปลาเจ็ดสีไม่ใช่ปลาหางนกยูงไม่ใช่ปลาเข็ม เกือบถูกเกือบถูกครับผมยอมแพ้นะบอกไงลูกปลาเข็มแค่ตัวสุดท้อง เอาไปทอด แล้วมาป่น นี่คือธรรมชาตินะในจิตของเด็กเดี๋ยวละนะนะปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกเราบอกนะฮะปลาฉลามไม่ใช่ปลาวาฬเกือบถูกเกือบถูกอ่ะยอมแพ้ละบอกปลาวาฬท้องตายทั้งกลม ขึ้นอืด เอาไปชุบแป้งทอด จินตนาการของเด็กครับเพราะฉะนั้นต้องเล่นกับเด็กผมเนี่ยมีลูกเป็นของตัวเองนะปัจจุบันมีลูกเป็นของตัวเองครับ ลูกผมเนี่ยสองขวบมาหาผมนะ พ่อ มาอะไรเนี่ยบินได้ พ่อมาอะไรเนี่ยบินได้เราต้องเล่นกับลูก มาอะไรลูกม้าเทวดาใช่ไหมไม่ใช่พ่อ ม้าสวรรค์ไม่ใช่พ่อ เออพ่อยอมแพ้แล้วลูกม้าที่บินได้คือม้าแรงปอ สองขวบกว่าพูดไม่ชัดนะครับเด็กเนี่ยผมก็เลยต้องเล่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเล่นพ่อแม่บางคนเนี่ยไม่ยอมเล่นกับลูกเป็นไงพ่อ ม้าอะไรบินได้จับขาเนี่ย ไม่ยุ่งดิถามแม่พ่อม้าอะไรบินได้ ยุ่งไปถามแม่พ่อม้าอะไรบินได้มึงอยากรู้เหรอมึงอยากรู้เหรอ ม้าที่บินได้ม้าบ้านพ่อมึงดิบินได้ เด็กไปอวดเพื่อนเนี่ยม้าพ่อกูไม่ได้ม้าพ่อกูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเล่นกับลูก นะครับ มันครูให้การบ้านใช่ไหมครับบิดาคืออะไรมารดาคืออะไรนะครับสมชายเราไปหาสิ ลูกไปหานะครับกลับไปบ้านพ่อบิดาคืออะไรมารดาคืออะไรครูสอนครูให้การบ้านมา มึงอย่าไปยุ่งกูมึงไปถามแม่กูยุ่งบิดาคืออะไรพ่อ บิดาคืออะไร อ๋อมึงอยากรู้เหรอบิดากูเนี่ยกูเนี่ย แล้วมารดาพ่อแม่มึงไงแม่มึงไง โอ้ได้เรื่องเลยรุ่งเช้านะครับ สมชายครูให้การบ้านมามามายืนหน้าห้อง ตอบครูมาบิดาคืออะไรบิดากูเนี่ยกูเนี่ย แล้วมารดาล่ะมารดาแม่มึงไงแม่มึงไง ชี้หน้าครูต่างหากนะครับ ต้องรู้จักเล่นกับลูกนะครับ เหมือนกัน วัยรุ่นเนี่ยเหมือนวัยพวกเราเนี่ยเวลาขายของให้วัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นชอบอะไร ความสนุกสนานใช่ไหมครับแล้วก็ชอบเป็นจุดเด่นของเพื่อนๆอย่างผมเนี่ยเกิดมาเนี่ย ผมเคยผ่านชีวิตวัยรุ่นมาก่อนเชื่อไหม ไม่ได้เกิดมาโตขนาดนี้นะครับเคยผ่านวัยรุ่นมาก่อนแล้วตอนนี้ก็สอนวัยรุ่นนะ ที่มอลพะเยาเนี่ยผมเนี่ยนะครับเด็กอยู่หน้าห้องเรียนผมถามเลย เธอเรียนสาขาอะไรอ๋อเศรษฐศาสตร์นะอาจารย์ปีอะไรนะปีฉลู เรียนเศรษฐศาสตร์ปีฉลู นี่คือธรรมชาตินะแล้วก็ชอบความรักใช่ไหมครับบางทีเนี่ยผมไปที่มอนอบรรยากาศดีนะที่เห็นไหมครับบางคนก็ไปจูจีกันใต้ต้นไม้บางคนก็ไปจีจูกันที่อ่างเก็บน้ำนะครับ อะไรจูจีจีจูมันผิดตรงไหนครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องรู้จักวัยรุ่นอย่างวัยพวกเราเนี่ยทำไมไม่ชอบเข้าวัดเพราะอะไร มันเบื่อทำไมต้องไปดูคอนเสิร์ต ใช่ไหมพี่มี่เดอะสตาร์ใช่ไหมครับคอนเสิร์ตอะไรต่างๆพี่เบิร์ดพี่มอสพี่อะไรเนี่ยไปดูเพราะอะไรชอบแสงสีเสียงแล้วก็ชอบมันเร้าใจทำไมไม่เข้าวัดเข้าวัดฟังเทศน์เป็นไงนาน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 กลับตลาดแป๊บเดียวหลับขึ้นศาลาการเปรียญนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงไม่เข้าวัดถ้าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมนะครับผมต้องปรับใหม่ทำไงก็ได้ให้วัยรุ่นเข้าวัด ดึงสภาพให้วัยรุ่นเข้าวัดเพื่อเป็นเด็กดีวัดเนี่ยจะทำแบบธรรมดาไม่ได้ศาลาการเปรียญเนี่ยจะทำธรรมดาไม่ได้ต้องทำเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต ด้านหลังเนี่ยมีไฟนะวิ่ง แสงสีเสียงตะการตาแบบนี้นะครับมีไฟวิ่งนะครับพระจะเดินจงกรมขึ้นนะครับธรรมะธรรมดาไม่ได้ไม่เร้าใจวัยรุ่นพระต้องขึ้นมาจากใต้ศาลาการเปรียญ แล้วมีเพลง Star Wars ประกอบ พระบางรูปต้องมาจากชั้นสองชักรอกเหมือนหนุมานถวาย ก็ลอยมานี่นะครับ พอนั่งธรรมะปุ๊บลอยไอพ่น หมอกเมืองตะการตานะครับปฏิบัติของพี่ต้องมีไฟวิ่ง ไอ้ที่นั่งเป็นตับเนี่ยต้องมีไฟวิ่งหมดนะ เพลงชุดไหนดังต้องปรับมาใช้แล้วเพื่อเอาใจวัยรุ่นเพื่อให้วัยรุ่นเข้าวัดตอนนี้อัศนีวสันต์กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับขายได้ร้านตลับนะครับรุ่นผมนี่อัศนีวสันต์รุ่นนี้อาจจะไม่เคยฟังเพลงยินยอมเพลงอะไรต่างมาละกลับมานะครับขายได้ร้านตลับนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยนำไปทั่วต่างประเทศรอบโลกเลยต้องมาประยุกต์ใช้ ญาติโยมพร้อมหรือยังวัยรุ่นพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเอ๊นะครับพร้อมแล้วฟังเทศนาได้บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมา วัยรุ่นของพวกเราจะแห่แหนกันเข้าวัดนะครับ หรือพี่เบิร์ดมาอีกแล้วนะครับพี่เบิร์ดมาแล้วร้านตลับนะครับ แฟนจ๋านะครับต้องมาประยุกต์ใช้เลยญาติโยมพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับนะครับอ่าพร้อมแล้วฟังเทศนาได้แบบนี้นะครับ แฟนจ๋าพระมาแล้วจ้ะพระมาแล้วจ้ะขยับมาใกล้ๆลูกค้าที่นั่งเรียงกันประสานเสียงเลยอ้าวเราว่า เพลงอะไรตอนนี้มันต้องหอนใช่ไหมครับต้องมาประยุกต์ใช้นะครับนี่มียักยักอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วพากันเต้นไปด้วยนะครับโอ้โหผมว่าเร้าใจวัยรุ่นนะครับเราจะแห่แหนกันเข้าวัดนะครับ